ว่าไงมา8 บาทเหรอเต้ายังไงต่อจ้าเน็ตกระจอกค่ะ เน็ตคือกระจอกค่ะ มาโอ้โหไม่จ่ายจ่ายน้อย มาค่ะทุกหาว่าไงต่อจ้าดอกนี้ ว่าไงต่อ120เหรอจ๊ะ มา60 บาทก็มาเฉยเลยนะ โอ้โหเน็ตไม่ดีแล้วก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะโอ้โหไม่หนีไม่ลาแล้วมาต่อไปมาแบบนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบอีกแล้ว2,000 กับ 40 บาทสวยว่าไงต่อมาอีกแล้วเหรอ40 บาทหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกหนามาว่าไงต่อจ้าดอกนี้ มาก้อนโตมาเฉยเลยทุกคนประเด็น คือก้อนโตมาเฉยเลยมาพอหายเลยจากราคา2,700 กับ 2 บาท